โอ๊ยโอ๊ยค่อยๆลงค่อยๆลงค่ะ อุ้ย ลุงโอ้ย หาที่นั่งแล้วลูกโอ้ย พี่ลุงบอกว่าหาที่นั่งค่ะ หาที่นั่งนะคะแม่แม่ พี่อ้อนอาน้องดวงอ้อนพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถพ่อรถพ่อ รถพ่อดูระวังรถด้วยลูก ดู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  เฮ้ยเฮ้ยดูดนมก่อน ดูดนมใครเอ่ยอ่ะ นั่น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  อุ้ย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  อุ้ย อร่อยไหมคะจบจบจบเลย หิวนมจ้ะแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เอ่อ สาวๆเข้าป่ากันนะคะแม่แม่ค่ะ สาวๆจะไปป่ากันแล้ววันนี้ วันนี้สาวๆเที่ยวป่านะคะแม่แม่ ดูสาวๆก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะคะแม่ๆค่ะโอ้ดีใจได้ไปป่าแล้ว ได้เที่ยวป่าแล้วนะคะแม่ๆได้ไปป่าแล้ว อุ้ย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  เด็กๆก็ดีใจกันใหญ่เลยได้เที่ยวป่าแล้ว นี่ไปป่ากันคันแม่แก้วนะคะ นี่แวะแวะกินนะคะแวะกินก่อนนะคะแม่แม่ แวะกินก่อนเนาะอุ๊ย นี่ใคร ใครทักทายพ่อ <laughs> อยากคุยกับแม่แม่เหรอพี่รุ่งอ๋อน้องดวง น้องดวงว่าอยากคุยกับแม่แม่จังเลยอ่ะ <laughs> ดูค่ะ ความน่ารักของน้องลิงน้อยของเรานะคะน้องดวงใจนะคะแม่แม่ <laughs> ดูสิดูสิ ดีใจใช่ไหมล่ะได้ไปป่าลูก หนูดีใจจังเลยได้ไปป่าแล้ว ตาเอ๋ลิงน้อย ตาเอ๋ โอ๊ยโอ๊ยค่อยๆลงค่อยๆลงค่ะ อุ้ย อ้าวอ้าวลิงน้อยค่อยๆลงค่ะ นี่พี่รุ่ง พี่รุ่งทำอะไรคะพี่รุ่งโอ้ย หาที่นั่งแล้วลูกโอ้ย พี่รุ่งบอกว่าหาที่นั่งค่ะ หาที่นั่งนะคะแม่แม่
เจ๊เจ๊
เห็นใครมาก็ทักทายดูสิดูสิ ทักทายเขาด้วย ทักทายเขาด้วย เห็นใครมาหนูก็ทักทายหนูอยากทำความรู้จักค่ะ แล้วใครนั่นน่ะ ดูค่ะ ไปนั่งอ่าไปนอนรออยู่นู่น ที่อ่ากาแฟนะคะกาแฟไปรออยู่ที่นู่นนะคะ นู่นนะคะ รออยู่ที่นู่นนะคะ อืม ป้าสาวๆเร็ว โอ้พี่ลุงเป็นยังไงคะ ไรลูกหืมเป็นยังไงคะลูก กว่าจะถึงป่านะคะแม่แม่ ไปกันเลยค่ะ ไปเที่ยวป่านะคะแม่แม่ แวะกินก่อนดูดูดูก้นห้าสาวค่ะแม่แม่ดูก้นแต่ละเสื้อ โอ้ยก้นใครเนี่ย ดูดูลิงน้อยลิงน้อยอยากทักทายพ่อ ลิงน้อยอยากทักทายพ่อค่ะ ต้องดูว่าหนูอยากคุยนะอยากคุยกับพ่อพ่อแม่แม่นะคะ อืมขี้อ้อนนะคะแม่แม่ ขี้อ้อนไม่เบาเลยนะคะ ดูค่ะดูค่ะ ขี้อ้อนมากน้องดวงอ้อนพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถพ่อรถพ่อ รถพ่อ ดูระวังรถด้วยลูก ดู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  ไปไม่เซ็น ไม่เซ็นไม่ยอมไปนะคะ โอ้ยแม่แก้วมือออกเลย แวะกินตลอดทางนะคะแม่แม่ เอ๊ะดู กาแฟ กาแฟมองหน้าไหนกาแฟ มารอด้วยใช่ไหม ปีโป้เฝ้าบ้านเหรอใช่ไหมกาแฟ ไม่เห็นปีโป้มาสงสัยปีโป้เฝ้าบ้านนะคะ ผัดกันมา <laughs> ผัดกันเฝ้านะคะ กาแฟก็มาด้วยมาเป็นกำลังใจตลอดเลย เนาะ ไป เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะแม่แม่ งูวันนี้รู้สึกว่าจะกินสบายใจกันเลยนะคะ เวลามาทั้งครอบครัวนะคะก็จะ เอ่อ ไม่รีบนะคะ เดินกินแบบสบายใจเลยนะคะแม่แม่ค่ะ นี่น้อยทำอะไร ไปแล้ว อันนี้เป็นหนองน้ำหน้าบ้านน้องรุ่งฟ้านะคะแม่แม่ นู่นบ้านน้องรุ่งฟ้าอยู่ทางนู้นนะคะ นู่นนะคะนู่นบ้านน้องรุ่งอยู่นู่นค่ะแม่แม่ หนองน้ำหน้าบ้านห้าสาวนะคะ ฮะ ค่ะ ไปเลยเดินชมบรรยากาศอ่า บ้านน้องรุ่งฟ้านะคะกับธรรมชาตินะคะ น้องรุ่งก็เออบ้านน้องรุ่งน้องดวงนะคะอยู่ใกล้ป่าใกล้แม่น้ำมูลนะคะก็อยู่ใกล้ธรรมชาติค่ะ แต่นี่กินดีมากเลยค่ะแม่แม่โอ้ ดูดูดูค่ะแม่แม่ใช้ขาแบบ อ่า อ่าทางหญ้านะคะแม่แม่กินดู กอกเป็นกำเลยนะคะแม่ค่ะ แต่ละเชือกเขาก็มีความสุขนะคะแม่แม่น้องได้อยู่แบบธรรมชาตินะคะ โอ้น้องน้ำหน้าบ้านสวยจังเลย ดูสาวๆแวะกินหญ้าก่อนนะคะแม่แม่ อ่ามาดูสาวๆของเรานะคะ ตูดโด่งเลย <laughs> ก้นโด่งเลย ต้องกินหญ้าโอ้ยดูน้องดวงจะลงไปด้วย น้องดวงหนูลงได้เหรอลูกหือ ไม่หนูกล้าจังเลย <laughs> ดูสิ ชันมากนะคะคุณแม่ค่ะ เร็วโอ้ เฮ้ยเฮ้ยดูดนมก่อน ดูดนมใครเอ่ยอ่ะ นั่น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  อุ้ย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  อุ้ย อร่อยไหมคะจบจบจบเลย หิวนมจ้ะแม่หนูหิวนมค่ะเอา <laughs> หลงแม่หลงแม่ หลงแม่ผิดแม่ละอุ้ย หาใครอ่ะ หิวนม ดูดู ไปไม่แซนไป แล้วจะได้ไปอาบน้ำกันนะคะ จะได้พา สาวๆไปอาบน้ำกันนะคะแม่แม่ อ้าว แม่ฟ้า น้องดวงบอกว่าขอนุดนมก่อนค่ะ หนูหิวนมแล้ว กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิป ในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ